เข้าโหมดเข้าทำงานแล้วนะคะ นี่คือบรรยากาศที่บ้านเช่านะคะ บ้านเช่าซอยสามสิบหกนะคะ ทุกคนนะคะ เรากำลังทำกิจกรรมอะไรอยู่นะคะ ในช่วงเย็นๆนะคะ นะคะ อากาศดีมากนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศสดชื่นนะคะ ในช่วงเย็นๆนะคะ แดดร่มลมตกนะคะ ไม่มีแดดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ เรามาดูแม่ครัวกันนะคะ ว่าเขาทำอะไรกินกันนะคะ ทุกคนวันนี้
หัวปูนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำหมกหัวปีนะคะใส่ไก่ค่ะ
โมคอปี สวัสดีค่ะโอ
ค่ะ อันนี้กำลังตำเค้รื่องนะคะ ตำเครื่อง
ยายไข่มุกกับยายปุ่นนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้ทำอะไรคะ
หมกหัวปี
หมกหัวปี
อันนี้เราก็จะสับโครงไก่เพิ่งสับเสร็จนะคะ
อ๋อสับโครงไก่
โครงไก่
อันนี้ตำเครื่องค่ะ
นี่ตำเครื่อง
ในตำเครื่อง
ให้ละเอียดนะคะโขลก
ละเอียด ดูชุดตำเครื่อง ของยายปุ่นนะคะ <laughs> ดูท่าทางด้วยนะคะ โอ้ได้อารมณ์จริงๆนะคะ ได้อารมณ์มากค่ะทุกคนเออดู นะคะ เป็นแม่ครัวแล้วก็ยังเป็นหมอนวดด้วยนะคะใครสนใจนวดนะคะติดต่อเข้ามาได้นะคะซอยสามสิบหกนะคะ เปิดนวดทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อ่าเปิดนวดทุกวัน โอ้เราใส่ไก่ไปแล้ว
ใส่ไก่นะค่ะ
ไก่ไก่หรือหมูไก่
ไก่ค่ะ
ใส่ไก่
สับให้ละเอียดค่ะ
สับให้ละเอียดแล้วก็ใส่ไก่ไปใส่ไก่นะคะทุกคนไม่ใช่ไข่
ตำ เออตำตำตำให้เข้ากันค่ะเดี๋ยว
อ๋อ
ใส่เอรสดี
เครื่องปรุงรสของเรามีอะไรบ้างรสดี
ผงชูรสค่ะ
ผงชูรส
ผงชูรสอืม
อืมใส่ไป
ไอเกลือคนโอ้ใส่เกลือ
ใส่หลายแสบหลาย
อืมถ้าใส่หน่อยก็เสร็จหน่อยอันนี้ใส่เกลือนะคะ
เออ เออใส่เกลือลงไปด้วยนะคะ
อืม
อ๋อยายไข่มุกพริกสวนบ้านเราเหรอคะเนี่ย
พริกเรา
พริกเราโอ้ทุกคน
ใส่รสดี
พริกสวยมาก เอาใส่รสดีด้วย
ค่ะ
อ่า นะคะบรรยากาศ
ใส่รสดีสองช้อน
อันนี้ใบแมงลักบ้านเราด้วยนะคะ
จะได้อร่อยอร่อยค่ะ
อืม
แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า
ใบแมงลักบ้านเรา
อืมใส่น้ำปลาร้า
ค่ะ
น้ำปลาร้าพอไหมนะ
ไม่พอเดี๋ยวไปซื้อให้
อืมพอ
พอไหมคะ
พอนะ
อืม
ใส่ลงดู จะเค็มใช่ไหม
กลัวเค็มค่ะ
เดี๋ยวเค็ม เราใส่เกลือไปแล้วผงรสดีไปแล้ว
อืม
อืม
แล้วก็
คลุกคลุกคลุกให้เข้ากัน
อืม
เอา
เราทำไม่ใช่จะทำง่ายๆนะเนี่ย
ทำ
โขลกโครงไก่ซะจนสับจนละเอียดสับด้วยมือตัวเอง
อืม ต้องสับด้วยใช่ไหม
ไม่ได้ปั่นนะคะสับ
ค่ะ
มาไม่ถึงตอนสับท่าสับ
เครื่องปรุงของ <laughs>
<laughs> มาไม่เห็นท่าสับ อืม
ใส่น้ำปลาร้าไปอีกค่ะ
เอาชิมด้วยมีการชิมด้วยเหรอ
ค่ะ
ชิมเลยดิเนื้อดิบยังกินเลย
ยายปุ่น
เออเนาะ
เออ
ภาษาอะไรชิมเครื่องแค่นี้
โอ้
อืม
จะไม่กล้าชิม
อ๋อ
บัดนี้
หัวปีก็เอาไปโขลกด้วยกัน
ค่ะไปดอกหมกอ่ะ
ใช่ ถ้าคลุกมันจะไม่เข้ากัน
อืม
อ๋อยังก่อน
ใส่เอาจะเอาหนังหัวปีใส่ข่อยเนี่ยข่อยไปศึกษาเออ
เออ
เออค่ะ
นี่นะคะใส่หัวปีลงไป
ค่ะหัวปี ค่ะ
ทีละน้อยทีละน้อยอะไรครับ
อืม
เงินม่อนอยู่ไหน
เงินม่อนอยู่ไหน
โอ้
ต้องตามค่ะมันจะได้ละเอียดอร่อย
ก็ที่เขาให้ม่อนนะแม่
อืมน่าอร่อย
อ๋อเหรอ
โขกก็โขก
จัง
ยี่สิบอะใครให้
ถ้าเป็นอีสานเราต้องตำให้มันเข้า
แล้วใส่ลูกโดดนะหมอ
เดี๋ยวจะค่อยไอ้ต้นอันนั้นเท่าจะค่อยใส่
ลูกโดดใส่ตอนหอมใช่เหรอ
เออก็ตอนพอ
ต้นหอม
อืม อ่าเนี่ยใส่หัวปีโขลกให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะทุกคน
ปกติเราจะคุกคุกคุกไง
ใช่
โขกมันจะเข้าแกว่า
อืม
เพราะปีสี่ปีนะเนี่ยสี่หัว
หัวปี
อืมใส่
ได้เต็มกะละมังนะ
หัวปีสี่ปี
สี่ปีสี่หัว
ชมดอกไม้โอ้ดอกไม้ก็สวยนะคะ วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน อ๋อ
โคกเราใหญ่ ไม่ต้องห่วง
โคกใหญ่ใช่ไหมคะ
กะละมังหนึ่งก็พอดีเลยล้นโคกเลยดูดิ
บรรยากาศช่วงมืดอ๋ออันนี้
อันนี้มัน
คน
เออ
เอาเอาเขาแต่ก็เอามาสองขวดเจ้า
เอ๊ะ
ของขวดก็เอามาสองขวดสิ เท่ากัน
<laughs> ไม่ดอกมันตึงต่อ <laughs> นะคะ
ล้างไม่ต้อง ช่วยกันช่วยกัน
<laughs> เหยียบกันละ ช่วยกันนะครับ
ถ้าไม่ช่วยมันก็ไม่เสร็จกลัวมันจะมืด
เออ ใช่นะคะ
ตอนกรุงเทพมันไม่แต่ดินไม่ล้างไม่ได้
อืม
ดินเกาะ
โอ้เขาตากหรือยังเนี่ยตา
ล้าง ตากแล้ว
มีแต่ฝุ่นเนาะ
มันมันถูกน้ำมันก็ชื้น
ใช่ เราต้องล้าง
ถูกน้ำมันก็ชื้นเนี่ย มันออกเลย
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อืม
วันนี้ตาทำงานทั้งวันนะคะ
เอ้ยไม่ได้กินข้าวเลย
ตายแล้ว
หน้ามืด <laughs> กาแฟมัน
<laughs>
กาแฟมันเล่นตัว
เออ ตาเตรียมพื้นที่ที่จะ
ปลูกมะนาวปลูก
ปลูกปลูกมะนาวปลูกมะละกอ
มะละกอ
นะคะ
อืม
ทำตรงนี้ให้เป็นเหมือนบ้านเราอะเนาะตาเนาะ
อืม เออ
จะได้เก็บอยากกินอะไรก็เก็บกิน
อืมอยากกินอะไรก็เก็บทำ
อืม
ใส่ดินจะทำ
พื้นที่ ให้
พริกสวน
ให้เป็นแบบ
ทำสวนครัว
สวนครัวไปเลยนะคะ ว่า
เวลาจะกินก็ไม่ลำบากไปซื้อ กินได้ของตัวเองมีทุกอย่าง
อืม ใช่นะคะสบายกระเป๋าด้วยนะคะ
มีเขือมีพริกมี มะละกอกินของตัวเอง
อื
กล้วยก็มีแล้วกล้วยหลายปีแล้ว
ม เออกล้วยก็มีแล้วใบตองนี่ก็ใบตอง
เออใบตองเราปลูกเอง
ตาปลูกเองนะคะ เราปลูกเอง
ปลูกเองทำเองอยู่ในกรุงเทพแหละ
ค่ะ
ไม่ได้ซื้อใครหรอก
เออ อันไหนเราปลูกได้เราก็ปลูกเนาะตาเนาะ
อืม ไหนเราปลูกกินเองนะเราปลูก
อืม
จะกินอะไรชอบอะไรก็ปลูกเอาเอง
ใช่
มีที่ปลูก
อืม นี่แหละค่ะบรรยากาศนะคะ ดูผักนะคะโอ้ยายไข่มุกไปเที่ยวหลายวันผักเหี่ยวเลย อืม
รถอยู่ไม่ไม่เหมือนตัวเองรถเนาะ
เหรอ โอ้โห เตรียมพื้นที่เตรียมพื้นที่ที่จะ เอามะนาวลงนะคะแล้วก็มะละกอนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าตาทำอะไรบ้าง เนี่ยค่ะตาเตรียมพื้นที่โอ้ตาปลูกแล้วเนี่ยเนี่ยค่ะต้นมะละกอนะคะดินก็ดินเอามาจากบ้านนะคะเอามาจากบ้านศรีสะเกษนะคะทุกคนเนี่ย ต้นมะละกอเริ่มลงแล้วเอ้ย ต้นมะนาว ต้นมะนาวนะคะ มะนาวเริ่มใส่ปุ๋ย นี่ค่ะเตรียมดินไว้แล้วนะคะ
ค่ะในระหว่างที่รอนะคะ คุณยายไข่มุกนะคะ
ตาเตรียมดินไว้แล้ว
เตรียมที่จะห่อหมกหัวปีนะคะ เรามาดูสวนกันนะคะ เรานะคะได้เอาดินมาจากบ้านเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เพื่อที่เพื่อที่จะเอามาปลูกนะคะ ผักนั่นเองนะคะ นี่คือดินจากศรีสะเกษนะคะ เนื่องจากว่าได้กลับบ้านมาเมื่อตอนสงกรานต์นี่เองนะคะ เอาดินมาเลยนะคะ มาปลูกผักกันนะคะ
ค่ะนี่คือใบผักแป้นนะคะต้นผักแป้นนะคะ
ดินที่นี่ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ก็เลย
งามงามค่ะพี่น้อง
ขนมาจากที่บ้านเลยค่ะทุกคน
ผักแป้นสวยสวย อุ้ย อันนี้ กะเพรา นะคะสวยมากเลยค่ะ แล้วก็ป่าพริกป่าพริกนะคะเนี่ยค่ะ บริเวณนี้ค่ะ เราปลูกนะคะปลูกผักสวนครัวนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ตะไคร้ เก็บกินตรงนี้เลยนะคะสะดวกสบาย นิลินนิลินทำอะไรคะ เอาวิ่งไปไหน เอียไก่ใหม่
เออ
ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ
ไปห่อใส่คุณบ่ห่อใส่ห่อนี่บ่
ห่อหมก
เด็ดพริกกันนะคะ
หัวปีนะคะใส่ไก่นะคะ จะแซ่บจะนัวขนาดไหนนะคะดูแก้วข้างๆด้วยนะคะทุกคน
แซ่บเวอร์ค่ะอ่ะอ่ะ
แซ่บเวอร์ อ๋อใส่สองจานเหรอ
เออไปตองสั้นนะคะไปตองก็มันรั่วค่ะ
เอาตักใส่
ตักใส่เอาพริกโดดใส่
เตรียมสุดมานำบ่ไปเฮ็ดงาน ไผ ใหญ่บ่ตัวเออ แต่ลูกโดดต่างหาก
อืม ยัดไปกระโดด
ใส่เลย เออ
น่ากิน
พอละ
ห่อหัวปีนะคะ
อืม
เอาสี่ติอุ้ย
เออเออ
โอ้ยว่าแต่ห่อข้าวต้มจังไดล่ะ
อืม
เออ
อืม
นะคะห่อหัวปี
ห่อหมกหัวปี
เออโอ้สุดยอดเลยนี่
ผมก็เลยห่อ
ขยันโต๊ะขยันนั่นนี่วะ
ป๊าดขับรถมันแรงนะจนเบรกหัก
ขยันเพ้อกิน มากินฟันนะใส่แม่ยันเพ้อกินนะ
ตายตาย
อืม
อืม
เออไปจิ้มฟันนี่แหละ ก็โอเค
นี่ค่ะหมกหัวปีค่ะ
ค่ะ อืม
สวยเหมือนหน้าตาเลยนะคะดู <laughs> สวยเหมือนหน้าตา
มัน
ดอกว่าสวยไปไหนดอกสำนีล่ะอ่ะฮอเขาจะยุบ
เออ
มันบ่
เออ
อืม
ไข่แอนนี่เนาะมันบ่ไปตองมันบ่ไข่แห้ง
ฮอมันฝ่าแดด
เออไม่ได้ตากแดดเยอะค่ะ
อยู่ในถังแช่ไว้อย่าให้มันติดหวด
ค่ะ เราห่อเสร็จ
แช่ไว้ให้มันเปียกไง
ยายไข่มุกจะทำอะไรนึ่งข้าว
อยู่ในถัง นึ่งเอนึ่งข้าวแล้วก็จะนึ่งหมก
อ๋อนี่หมกเราห่อเสร็จ
นึ่งหมกนึ่งให้เสร็จก่อน
แล้วนะคะ นี่คือหมกหัวปีใส่ ไก่นะคะ นะคะ หมกหัวปีใส่ไก่ โอ้โหนี่ค่ะทุกคนนะคะ ยังไม่สุกนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนสุกกันนะคะ จะอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะอยู่ที่ฝีมือ คนปรุงนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะคนปรุงนะคะยายปุ่นนะคะแม่ดองปุ่นนะคะคนปรุง
ค่ะอร่อยไม่อร่อยก็อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
ดูคนทำก็อร่อยแล้วค่ะ
ใส่ใจ
ใส่ใจ
ใส่ใจทำขนาดนี้
เลี้ยงเบียร์ด้วยค่ะ
เลี้ยงเบียร์ด้วยนะคะเราอยู่ครัวครัวคุณยายไข่มุกเช่นเคยนะคะวันนี้นะคะมืดๆหน่อยนะคะเราทำตั้งแต่กลางวันยันมืดเลยค่ะ
เพราะของมันต้องใช้เวลาไง
ค่ะ อืม ค่ะ
บอกให้พี่นพเราเลิกงานสองทุ่มเห็นเราแวะมาเอาอยู่เมียเพิ่นมัก คุณเด
โอ้แน่บ่เห็น
แย่อยู่
<laughs> บ่จักว่าละเนาะเนี่ยบ่เห็นนี่ <laughs> เออ
ผู้บ่าวเนี่ยเห็นดีอยู่ คันแม่นจังสี่มองไม่เห็นค่ะถ้าผู้บ่าวเนี่ยรอๆเนี่ยมองเห็น
เข้าขากันกับยายสลวยนี่เขาก็ชอบคนหล่อเป็นยังไงล่ะคนหล่อ
มันหมดไวละมั้งยาย
ยังยังมีไฟอยู่นะคะ
ยังมีไฟอยู่
ตอนนี้เราเงียบไปก่อน
ไฟสูงสวง ไฟสูงสวงไง
ตอนนี้เราใช้นี่ก่อนนะคะ
เหรอ
เดี๋ยวเราจะหาคนใหม่มาโปร
มา
เหรอหาคนใหม่มาโปร
มาเปย์ สายเปย์ใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาให้เปย์กับเปย์ให้เซไปเลย
ต้องปิดใบตองด้วย
บักแนวบักแนวหน่วย
หมกหัวปีค่ะสุกแล้ว
มันก็
อร่อยมากเลยค่ะแซ่บนัว
ค่ะ อร่อยบ่อยแม่ดอง
เอออร่อยอร่อยแซ่บแต่ผู้อื่นก็สิแซ่บกว่าอร่อยเว้ย
เออ อร่อยไหม
อร่อยมาก
อยู่ได้ลูกโดด
หมกหัวปีนะคะทุกคนนะคะสุกแล้วนะคะแซ่บบ่ยายไข่มุก
แซ่บมาก อร่อยมาก
เออก็ว่าแซ่บแซ่บก็แซ่บไปก่อนเลย
แซ่บ พอดีเลย
เอา
พอดี
พอดีเป๊ะเหรอ
ไม่จืดไม่อะไร
อืมเนี่ย
แซ่บ
เอากินไหม
แซ่บเลย
เอา
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะหมกหัวปี
หน้าเขาไหล
เออ
อ่า
ตัวบ่บ่บ่เคยไหลน้ำเขา
อร่อยมากอร่อยมาก
ตัวสิหน้าตัวแหลจังหน่อย
อัน
อะไรนะ
จังซี่ตัวสิมาบอก
นี้นี้กล่อง
อร่อยมากนะเธอ
บ่เชื่อเด้
ก็ขอกันมาไม่ได้
อร่อยมากเลยเอาแม่ดองกินใหม่สิแม่ดองชิมใหม่สิ
ทำไมถึงสิได้ โอ้ยอร่อยมาก
อันนี้
อร่อยไหม
เลยค่ะทำด้วยมือนะเนี่ย
อร่อยมากยังว่า
รีวิวรีวิว
ด้วยใจด้วย
แม่
ใหม่
เนี่ยนะ
ทำด้วยมือด้วยใจนะคะ
เออด้วยใจเออ
ตำป๊ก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 
ป๊อกป๊อกป๊อก
ครับโป๊กโป๊กโป๊ก
สับอร่อย อ่า
เออ
แซ่บอีหลีซื้อเขามาได้เครื่องนี่ดอก
แซ่บ
แม่น
โอ้
อีหลี
แซ่บแซ่บต้องกินแล้วแซ่บ
ร้อน
ร้อน
อร่อยร้อนร้อน
ปิดก่อนทุกแบบปิดก่อนเด้อ
นัวพอดีเลยเฮ้ยนัว
นะคะ
นึ่งกับหัวด้วยนะ
เนี่ย
อันนี้ยังไม่สุกหรอมั้ง อันนี้นึ่งทีหลัง
โอ้ โอ้ตายตายตาย ร้อน เนี่ย อันนี้นึ่งทีหลังอันนี้นึ่งก่อนสุกแล้วค่ะ
โอ้สุกแล้วนะคะทุกคนหน้าตาสวยงามมากค่ะ สุก เราเอาไปชิมดูนะคะสุกแล้ว
กำลังทานกำลังแซ่บอันนี้เอาไว้อีกสักพัก
หัวปีแซ่บสักทีสักเทื่อ
อืม
โอ้ไม่ได้ว่า
เออ
อุ่น
แม่ดองเฮ็ดแสบบ่
เออ
ย่องย่องแดกขึ้นเนาะ
เอา เออแสบแสบ
เออ
เออมานะคะ
หัวบ่อยู่เนาะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กับช่องศรีสะเกษชาแนลค่ะ
เนี่ยไปทาหนวดเดี๋ยวก็มาทายหนวดน้ำเนี่ยด้วย
โอเค
มันคุณจะบอยหอยก็หลายก็แช่หอยก็ไปกดแช่
นี่